นี่นะครับ ฝนตกนะครับ อากาศเย็นนะครับ ออกมาเล่นกับผึ้งนี่นะครับ อันนี้เป็นผึ้งโกนนะครับ เป็นผึ้งป่าที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาตินะครับ ยิ่งฝนตกเนี่ยนะครับ จะมีความดุนะครับ ขยันนะครับ ถึงฝนตกก็ยังออกไปหากินอยู่นะครับ ผึ้งชนิดนี้นะครับ นี่ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ มาอ่านนี่ นิ้วมือป้องแน่ครับ อันนี้ใจประสบการณ์ แล้วก็หู้ลักษณะนิสัยของผึ้งนะครับ ถึงจะทำได้นะครับ อย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับ ถ้าโดนต่อยหนึ่งตัวเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็จะโดนลุมเป็นสิบตัวพุ่นนะครับ ม่วนดีนะครับ คลิปนี้เอาไว้แต่อี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังมาถ่ายให้ดูนะครับ ย้ำนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับ ผึ้งนี่มันดุนะครับ